บทที่ 40 พราหมณ์ดาบส ส่วนพราหมณ์ประเภทที่สองส่วนใหญ่จะมาจากพราหมณ์ประเภทแรกที่เริ่มค้นพบว่าสิ่งที่ตัวเองยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติอยู่นั้น ไม่สามารถนำพาให้เข้าสู่สภาวะสูงสุดได้ เพราะยังต้องมีเรื่องทางโลกที่สับสนวุ่นวายเรื่องทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญความอิจฉาริษยาในหมู่พราหมณ์แต่ละสำนัก การอวดความยิ่งใหญ่ ของสิ่งปลูกสร้างที่เรียกกันว่าเทวาลัย ว่าของใครใหญ่กว่า ใครแพงกว่า ใครได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์มากกว่ากัน นี่ถ้าเธอได้เห็นรูปแบบของเทวาลัยที่อยู่ในแคว้นต่างๆทางตอนกลางภูมิภาคนี้ เธอจะยิ่งรู้ว่ามันมีความยิ่งใหญ่อลังการว่าเมืองที่เธออยู่นี้เป็นร้อยเป็นพันเท่า วัสดุที่ถูกนำมาก่อสร้าง ก็คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด แพงที่สุด คงทนถาวรมากที่สุดนั่นคือหิน มันถูกเลือกเอามาใช้ก่อสร้างเป็นปราสาทที่สูงใหญ่ และหุ้มด้วยแผ่นทองคำที่สลักลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง หากเธอได้เห็นมันต้องกับแสงอาทิตย์ยามเย็น หรือยามที่มีงานพิธีบวงสรวงต่างๆ ที่เขาประดับด้วยตะเกียงน้ำมัน เธอจะเห็นความมะเลืองมะลัง ระยิบระยับดุจสวงสวรรค์ในดินแดนของเทพเจ้า โอ้โห ผมอยากเห็นจังเลยครับ ผมแทรก เธอจะได้เห็นมันแน่นอนเขาตอบ แล้วพราหมณ์กลุ่มที่สองนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ผมถาม พราหมณ์กลุ่มที่สองนี้มีแนวคิดและวิถีปฏิบัติที่เชื่อกันมานานแล้วว่า ถ้าต้องการแสวงหาการหลุดพ้น หรือพบสัจธรรมจะต้องออกจากชีวิตทางโลกไปสู่ความวิเวกสันโดษ โดยมีวิถีปฏิบัติที่หลากหลาย สำนักต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากบ้านเมือง อยู่ตามป่าตามเขา ห่างไกลจากผู้คนและสังคม หรือถ้าไม่ไกลก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่สงบเงียบ ปราศจากสิ่งรบกวนเพื่อให้เหมาะแก่การเจริญจิตภาวนา เขาอธิบาย ผมว่าปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคนที่ใช้แนวคิดนี้อยู่นะครับ ผมเสนอ มันเคยหายไปแล้วแต่ปัจจุบันถูกนำกลับมาใช้อีก ทำไมล่ะครับ ผมถาม เดี๋ยวฉันจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ให้ฉันอธิบายภาพรวม ของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ เพื่อที่เธอจะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรก่อน เขาพูด ได้ครับ เหล่าพราหมณ์ที่ออกไปตั้งสำนักลักษณะนี้ทุกคน ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการหลุดพ้น ซึ่งแนวทางนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยมี แต่มีมานานแล้ว เป็นหมื่นเป็นแสนปี มีผู้คนที่ออกบวช ละทิ้งครอบครัว ละทิ้งทรัพย์สมบัติ ซึ่งเธอก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น เธอเคยเป็นฤาษีชีไพร เคยเป็นแม้กระทั่งชีเปลือยที่ไม่นุ่งผ้า ผมยาวจรดพื้น ไว้หนวดเครายาวจนถึงอวัยวะเพศ เดี๋ยวนะครับท่าน ผมเคยเป็นแบบนั้นจริงหรือครับ ผมถามแทรก ใช่ คนที่เคยตั้งปณิธาน เรื่องการหลุดพ้น มักจะแสวงหาหนทางเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา ที่ไหนมีวิถีปฏิบัติและความเชื่อที่น่าสนใจ เขาก็จะเลือกไปเรียนรู้และทดลองวิธีนั้นๆ นี่จึงเป็นที่มาของความหลากหลายทางความคิดของพวกเธอ เวลานั้นจึงเกิดสำนักที่มีวิธีการที่แตกต่างอย่างมากมาย บ้างก็ใช้การบูชาไฟ บ้างก็บูชายัญ บ้างก็ใช้วิธีขัดเกลากิเลส ด้วยการอดอาหาร อดนอน ทรมานร่างกาย นั่งในท่าที่ลำบาก หรือสร้างความเจ็บปวดให้เกิดขึ้น ปลีกตัวเองไปอยู่ในถ้ำ ในป่า ในเขา ฝึกเจริญจิตภาวนาด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวด เวลานั้นสังคมของเธอจึงเรียกพราหมณ์ประเภทที่สองนี้ว่า ดาบส นี่จึงเป็นวิธีที่พราหมณ์อาวุโสท่านนี้เลือก และตัดสินใจออกบวชในช่วงบั้นปลายของชีวิต ทั้งที่ในสายตาของคนทั่วไป พราหมณ์ผู้นี้ถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจวาสนา เป็นที่เคารพนับหน้าถือตา ได้ชื่อว่ามีความรู้เป็นถึงครูบาอาจารย์ในราชสำนัก มีชื่อเสียงเงินทองมากมาย หากต้องการอะไร ผู้คนก็พร้อมจะสรรหามาถวายให้ หากเป็นคนทั่วไป ก็คงคิดว่า ชีวิตแบบท่านนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว ยังจะแสวงหาอะไรอีก เขาอธิบาย หากพระอาจารย์ประสงค์จะออกบวช ข้าก็จะขอออกบวชด้วยเช่นกันขอรับ เสียงของผมในร่างของพราหมณ์อชิตะ พนมมือพูดกับพราหมณ์อาวุโส พวกเราก็จะขอออกบวชด้วยขอรับ พราหมณ์อีก15คนที่เหลือพูดออกมาพร้อมๆกัน ถ้าเป็นความประสงค์ของพวกเจ้า ข้าก็ไม่ขัด พรุ่งนี้เราไปทูลกับพระองค์ด้วยกัน ภาวรีพราหมณ์พูด ค่ำวันนี้จึงเป็นวันที่คณะพราหมณ์ทั้งหมดเข้านอนกันดึกที่สุด เพราะหลังจากเสร็จสิ้นการสนทนากับท่านภาวรีแล้ว คณะพราหมณ์ที่เป็นกลุ่มย่อยต่างๆ ก็แยกย้ายกันไปประชุม เพื่อแจ้งข่าวนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีการปรึกษาหารือกันอย่างเข้มข้น เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เพราะนี่คือเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขา เนื่องจากหัวเรือใหญ่จะไม่อยู่แล้ว ใครจะรับหน้าที่นี้ต่อ และใครจะเลื่อนมารับตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบทางความรู้สึกมากที่สุด คือเหล่าภรรยาและลูกของพราหมณ์ที่ตัดสินใจออกบวชตามภาวรี ข่าวนี้เปรียบเสมือนเป็นสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางหัวใจ ซึ่งผลลัพธ์ย่อมออกมาในด้านไม่ดี เกิดเป็นความเศร้าโศกเสียใจ ตัดพ้อ ด่าทอ เครียดแค้น จนถึงขั้นสาปแช่งภาวรี ที่เป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวของพวกเขาต้องพลัดพรากจากกัน เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นการพูดคุยกันของเหล่าข้าทาสบริวารที่เป็นผู้รับใช้ในสำนักของภาวรีพราหมณ์ ทั้งพ่อครัว แม่ครัว คนทำความสะอาด คนทำสวน ต่างจับกลุ่มคุยกันอย่างตึงเครียด เพราะมันจะมีผลกระทบทางอ้อมต่อพวกเขาด้วย เขาเริ่มคาดการณ์ว่า ใครจะเป็นผู้ได้รับเลือกให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนพราหมณ์อาวุโส แล้วคนใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ชอบจะเป็นอย่างไร เพราะดูเหมือนพราหมณ์ที่เป็นระดับหัวหน้าจะพากันออกบวชไปพร้อมกันหมด วันนี้พราหมณ์ทุกคนมารวมตัวที่หอฉันอย่างพร้อมเพรียงกันตั้งแต่เช้าตรู่ หอฉันนี้มีลักษณะเป็นศาลาไม้ขนาดใหญ่ที่ยกพื้นขึ้นมาประมาณ1 เมตร ตัวศาลาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ละด้านกว้างราว30 เมตร ภายในเปิดโล่ง ชั้นแรกมีระเบียงเตี้ยๆสูงจากพื้นประมาณ1 ฟุต ปูด้วยอิฐ ขอบด้านข้างโดยรอบยกเป็นที่นั่งเตี้ยๆทำจากไม้ สามารถเดินได้รอบ ก่อนที่จะขึ้นไปบนศาลา ด้านบนมีเสาจำนวนมากเรียงรายเป็นร้อยๆต้น แต่ละต้นมีขนาดใหญ่ประมาณ1 คนโอบ ลานด้านบนทำจากไม้กระดานแผ่นใหญ่ ขัดจนขึ้นเงา ลักษณะของหลังคาเป็นทรงสอบเข้าหาจุดศูนย์กลางเท่าๆกัน มีทั้งหมด3ชั้น ลดหลั่นกันจนถึงชั้นสุดท้าย ซึ่งมีจั่วปลายแหลม ประดับด้วยทองคำที่มุมทั้ง4ด้าน และตลอดแนวของชายคา มีการตกแต่งด้วยไม้แกะสลักปิดทอง ภายในศาลาถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน โดยมีทางเดินเข้าไปตรงกลางจากทั้ง4ทิศ ตรงด้านในสุด ยกพื้นสูงขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งประมาณ1ฟุต แยกเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ด้านบนที่ยกพื้นขึ้นมานี้ มีโต๊ะเล็กๆ คล้ายกับขันโตกทางล้านนาวางอยู่จำนวน5ตัว แต่ละตัวมีภาชนะใส่อาหาร เป็นถ้วยมีฝาปิดไว้อย่างมิดชิด ผมและคณะพราหมณ์จำนวน16คน จึงแบ่งกันเป็น4กลุ่ม กลุ่มละ4คน เดินไปนั่งประจำที่เหล่านั้น โดยยังเหลืออีก1โต๊ะ ที่เป็นของท่านภาวลีตั้งอยู่ตรงกลาง เมื่อมองไปโดยรอบทั้ง4มุมของศาลา ก็มีพราหมณ์จำนวนมากนั่งประจำที่ และแบ่งเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ4คนเช่นกัน แต่พวกเขาจะยังไม่มีอาหารมาวางไว้ให้เหมือนของผม จะต้องให้พราหมณ์1ใน4เดินลงไปที่โรงครัว เพื่อไปยกโต๊ะเล็กๆ ที่มีภาชนะบรรจุอาหารขึ้นมาเอง พวกเรานั่งประจำที่สักครู่ ก็มีเสียงระฆังดังขึ้น เมื่อสิ้นเสียงระฆัง พราหมณ์ที่ทำหน้าที่ไปยกอาหาร ต่างกุลีกุจอมานั่งประจำที่ จากนั้นไม่นาน ท่านภาวรีก็ปรากฏตัวมาจากทิศตะวันออก ขณะที่ท่านเดินมา ทุกคนต่างอยู่ในความเงียบสงบ เมื่อท่านนั่งประจำที่เรียบร้อย ท่านก็ประนมมือ กล่าวบทสวดอะไรบางอย่างออกมา ทันทีที่ท่านกล่าวประโยคแรกจบ พราหมณ์ทุกคนที่อยู่ในศาลา ก็เริ่มสวดมนต์นั้นต่อไปพร้อมกัน ประมาณ2นาที เมื่อสวดจบแล้ว ท่านพราหมณ์ภาวลีก็บอกให้ทุกคนกินอาหารได้ บรรยากาศของการกินอาหารนี้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสำรวมอย่างยิ่ง ทุกคนกินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเสียงดังเล็ดลอดออกมาแม้แต่น้อย อาหารที่กินประกอบไปด้วยแกงประเภทต่างๆ มีผักสดที่ใช้กินกับน้ำพริก มีเนื้อย่างที่ปรุงด้วยเครื่องเทศหลายชนิด ต้องปั้นข้าวเป็นก้อนๆด้วยมือ วัฒนธรรมการกินนั้น เหมือนกับทางภาคเหนือและทางภาคอีสานของประเทศไทย ที่ส่วนใหญ่จะกินข้าวเหนียวกัน ท่านโพเชครับ นี่เป็นวัฒนธรรมการกินแบบเดียวกับที่ภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศผมเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น ที่จริง เวลานั้น ทั้งภูมิภาคของเธอก็มีวัฒนธรรมการกินลักษณะนี้เหมือนกันหมด พวกเธอกินข้าวที่ต้องปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้นับแสนแสนปีมาแล้ว แต่ช่วงหลัง ประมาณ 400-500 ปีที่แล้ว พวกเธอได้ติดต่อค้าขายกับภูมิภาคอื่นมากขึ้น มีความสะดวกในการขนส่งสินค้าได้ง่ายขึ้น จึงมีการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศชนิดหนึ่งมาทดลองกิน ช่วงแรกๆ ข้าวชนิดนี้ถูกนำไปบริโภคในวงจำกัด เฉพาะหมู่เจ้านายเท่านั้น เนื่องจากมีราคาแพง แต่ภายหลังมีการนิยมบริโภคมากขึ้น จึงได้นำเมล็ดไปเพาะปลูกกันเองสำหรับคนในวัง จึงเกิดเป็นนาที่ปลูกข้าวเฉพาะสำหรับเจ้านาย และเรียกพันธุ์ข้าวที่ปลูกนี้ว่า ข้าวของเจ้า หรือข้าวเจ้า หลังจากกินอาหารกันเสร็จแล้ว ก็มีคนมายกสำรับของกลุ่มผม และของท่านอาจารย์ไปเก็บ ส่วนของพราหมณ์คนอื่นๆที่เหลือ ก็มีอาสาสมัคร1 ใน 4 ยกลงไปเก็บที่โรงครัว บรรยากาศวันนี้ดูตึงเครียด และทุกคนมีสีหน้ากังวลใจ เราอยู่ในความเงียบกันสักพักใหญ่ ก่อนที่พราหมณ์อาวุโส จะพูดอะไรบางอย่างออกมา วันนี้พวกเธอทั้ง16คน จงไปพบพระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมกับข้า ท่านภาวรีพูดขึ้นท่ามกลางความเงียบ ได้ขอรับท่านอาจารย์ ผมตอบรับในฐานะหัวหน้าพราหมณ์ จากนั้นท่านภาวรีก็ลุกขึ้น แล้วเดินลงศาลาไปทางทิศที่เป็นประตูทางออกของสำนัก ผมและพราหมณ์อีก15คนก็ลุกขึ้นและเดินตามไปทันที ระหว่างที่เดินทางไปก็มีความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นมา ซึ่งผมรู้ได้ทันทีว่า ความเข้าใจนั้นมาจากความรู้ของพราหมณ์อชิตะ นั่นคือผมเข้าใจวิธีปฏิบัติของเขา เพราะเขาคือตัวผมในอดีต และผมก็คือตัวเขาในอนาคต สิ่งที่รู้ขึ้นมาคือ ทุกวันจะต้องมีพราหมณ์จำนวน 8 ใน 16 คน จากกลุ่มของผม ไปประจำการอยู่ในวัง เพื่อเป็นที่ปรึกษา หากมีธุรกรรมเล็กๆน้อยๆที่ในวังต้องการ ก็สามารถให้คำปรึกษาได้ทันที พวกเราจะสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้ทุกวัน หากวันนี้ผมเข้าไปพร้อมกับอีก7คน พรุ่งนี้จะมี2คนที่ไปวันนี้แล้วไม่ต้องไป เราจะสลับหมุนเวียนกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นใน1สัปดาห์ ผมจะได้หยุด3วัน แต่หากพระราชามีเรื่องสำคัญ พระองค์จะฝากสารมาเชิญให้ภาวรีพราหมณ์เข้าเฝ้า ส่วนพราหมณ์ที่เหลือทั้งหมดในสำนักที่มีเป็นพันคน ก็มีภารกิจตามแต่ที่ชาวเมืองจะประสงค์ เช่นการประกอบพิธีกรรมต่างๆ พิธีฉลองบ้านใหม่ พิธีทำขวัญลูก ตั้งชื่อผูกดวงชะตา เป็นครูสอนวิชาต่างๆ ทำขวัญสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นพาหนะ พวกช้าง ม้า วัว ควาย เพื่อให้อาชีพของเขาเจริญรุ่งเรือง หน้าที่ของพราหมณ์อีกหน้าที่หนึ่งคือ การประกอบพิธีศพ เมื่อมีคนตาย ศพจะถูกเก็บไว้ที่บ้านของตนเองเพื่อประกอบพิธี โดยในแต่ละวัน พราหมณ์จะได้รับเชิญไปสวดส่งดวงวิญญาณผู้ตาย พิธีกรรมนี้จะมีทุกวัน นับตั้งแต่วันที่เขาตาย จนถึงวันสุดท้าย พราหมณ์จะทำหน้าที่อัญเชิญดวงวิญญาณของคนตายไปสู่สุคติ ด้วยการสวดมนต์ ซึ่งเป็นบทสวดส่งดวงวิญญาณโดยเฉพาะ และจะนำศพไปประกอบพิธีเผา ณสถานที่ที่จัดไว้ เรียกว่าเมรุสถาน ที่นั่นจะมีศาลาขนาดใหญ่ เพื่อรับรองแขก และมีแท่นยกพื้นสูงขึ้นมา เพื่อวางศพ ด้านล่างของแท่นนี้ จะมีช่องใส่ฟืน ถ้าเป็นที่เมืองนี้ หรือเมืองที่อยู่ทางเหนือ ที่แวดล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้ สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่จะใช้ไม้เป็นหลัก แต่ถ้าเป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ที่เป็นที่ราบ ส่วนใหญ่สิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับพิธีกรรมเหล่านี้ จะสร้างด้วยหิน